มีแมวอยากกินมะม่วง บันปีนบันไดเลยค่ะ
โอ้ยลอยบักม่วงไปเถอะ ลอยบักม่วงเถอะ
มานี่ มะม่วงยังไม่โตกินไม่ได้ มันยังไม่โต
ใครอยากกินบักม่วงวะ ให้เถอะวะ
กินยังไม่ได้ลงมาแล้ว มา ลงมา เร็ว มันไม่มีลูกไหนกินได้เร็วๆลงมา นี่หน้าหน้าตาแมวขโมย ขโมยกินมะม่วงแม่นะคะ
ไม่ว่าแต่บักม่วงที่บ่จ้า